สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อยู่ที่สวนสุขใจครับผม มาเบิ่งผลผลิตของสวนครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสวนพุทราครับ หรือสวนบักทันเนาะ นี่ครับ สวนพุทราหรือสวนบักทันของผม เบิ่งเลยครับว่าเป็นจั่งใด ใหญ่ไป ผมเอาขี้ดำเข้าใส่ครับ ขี้ดำ ขี้ดำของเพิ่นเอิ้นอิหยังก่อน อ้อยครับ ขี้ดำอ้อย ขี้ดำอ้อย ผมเอาเข้าใส่เนาะ นี่ครับ บริเวณผมเอาเข้าใส่ครับ จ้าก็กำลังเป็นดอกเป็นหยังแล้วครับ ดอกนี่ปลูกปีแรกครับ นี่กำลังเป็นออกดอก ผมจ่งไว้ส่ำนี้เนาะ ผมกำลังสิเฮ็ดค้างนะครับ เฮ็ดค้าง นี่กำลังขึ้น ก็ถือว่าได้การอยู่ครับ ได้การอยู่ ได้การอยู่ นี่กำลังขึ้น เอ้า มาเบิ่งต้นนี้ครับ มันเป็นหยัง โอ้โห อยู่ซื่อๆก็ตาย อยู่ซื่อๆก็ตายครับ แห้งลงซื่อๆนี่มันเป็นอีหยังเนาะ ตาย ตาย อยู่ซื่อๆก็ตุย ตุย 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 ตุยเลยนี่ ข้างใน งามๆเลยครับนี่ ครับ กำลังงามๆมันก็ตายลง ผมงง มันเป็นย้อนอีหยัง ฮากเน่าบ่ ต้นอื่นก็คือบ่เป็นหยัง ลองดู ต้นอื่นบ่ กะถือว่าได้การ ต้นนี้กำลังงามครับนี่ กำลังงามขึ้นเลยเห็นบ่ ก็ลองเบิ่งจ่งไว้ก่อนว่ามันสิอันนั้นบ่ ว่ามันสิขึ้นมาบ่ ฮากเน่า ฮากเน่า โคนเน่า โคนเน่าครับ นี่ โคนเน่าเลย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ โคนรากเน่า ไม้อันนี้เสียบ โคน รากโคนเน่าครับ โอ้ ผู้ใดฮู้จักว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิแก้หายนี่บอกเด้อ นี่เด้อ ผู้ใดฮู้จักว่ามันสิหายนะ โคนเน่านี่ครับเนาะ ตอบในคอมเมนต์มาเลยเด้อครับ ตอบในคอมเมนต์มาเด้อว่าเฮ็ดจั่งใด โคนเน่านี่ เอายาหยังมาฉีด ผมย้านมันเป็นทุกต้นครับ ย้านมันเป็น แต่มันเป็นนี่แล้ว จั่งใด เอาอีหยังมาฉีดให้มัน จั่งบ่ให้มันโคนเน่าเนาะครับเนาะ โคนเน่าดินเน่า นี่ เป็นเชื้อราในโคนในนั่นบ่ ผมว่า แต่นั้นเป็นทุกต้นนะครับ นี่ มันงามอยู่ครับนี่ มึงดูมันงามแบบตัวนี้ล่ะ พอต้องหอนยามมากเป็นสีเลย นี่ ขนาดงามๆ นี่ พอต้องหอดยามมาเป็นสีเสย นี่ งามๆ แบบนี้แหละครับนี่ งามแบบต้นนี้แหละ งามบักคักนี่นะ มันบ่ต้องหอดอัน มื้อนี้มาจะได้เหี่ยวลงกับหม่องกับเลย บ่มีอาการ บ่มีแสดงอาการเห็นเลยว่า มันสิเป็นให้มันฮากเน่าฮากหยังเนาะ ผมก็สงสัยบักคัก บักแน่ บักปุ้งบักโพด หมู่บักแตงเลย สงสัย สงสัยบักคัก โพดหมู่ โพดโพดหมู่บักแตงเลย ผมก็สงสัยอยู่นี่ มันสิเฮ็ดจั่งใด จั่งใดสิวิเคราะห์ วิเคราะห์อะไร ผู้รู้ ผู้ใดฮู้ก็บอกให้เด้อครับเด้อ ว่ามันเป็นย้อนอีหยัง ที่มันตายเนาะ อยู่ซื่อๆ ก็ตายลงจั่งซี้นี่แหม จากต้นงามๆ แหม อุ้ย กิ่งนี่ กิ่งจึงจงไว้เนาะ นี่กำลังสัดกัน ให้มันสัดกันนะครับ ต้นนี้คือบ่ขึ้น ดู ปุ๋ยก็ใส่ อิหยังก็ใส่ก็บ่ขึ้นนำหมู่ ต้นซุมมันบ่ขึ้นนี่เฮ็ดจั่งใด ตัดกิ่ง ตัดออกแล้วครับ ซุมบ่ขึ้น ซุมบ่ขึ้นนี่ก็ต้องตัด ตัดให้มันขึ้นต้นนี่ ตัดแล้วก็มัดขึ้นมา เพิ่นว่า มันจั่งบ่เลี้ยง ซุมบ่ขึ้นนี่ ซุมมันบ่ขึ้นก็ต้องตัดออกนะครับ ตัดงา ตัดงา จ่งไว้สามงาครับ จ่งไว้ ตัด ตัดแล้วก็จ่งไว้ นี่ ตัวนี้ก็เป็นเหี่ยวๆ ลง เป็นหนอนเอียงมาดิ ฮากเน่า ก็สิปลูกยากแท้ เป็นฮากเน่าใบเน่าไปไหม เนี่ย เหี่ยวลงไหม จากสิขึ้นดีๆ ก็เหี่ยวลง โอ้ย คือเป็นจั่งซี้ สิได้หายามาฉีด ผู้ใดรู้ก็บอกให้เด้อครับเด้อ ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสินั่นเนาะ เบิ่งดู เหี่ยวลงซื่อๆ ก็เป็นเหี่ยวลงกับหม่อง โดยที่บ่รู้ว่าสาเหตุมัน ทีแรกก็งามบักคักบักแน่อยู่ เบิ่งแล้วก็เลย จั่งใดมามื้อนี้มื้อเช้า เดี๋ยวไปจั่งใดเหี่ยวตูบสูบ ผมก็เลย โอ้ย มันเป็นได้ไปได้จั่งใดแบบนี้ มันเป็นนำโรคอีหยัง รากเน่าบ่ สิได้ซื้อแนวมาฉีดบ่ โคนเน่ารากเน่ามาฉีด เสียดายได้ต้น ตั้งแต่70 บาท ตายต้นหนึ่งเลยครับเฮ็ดจังได สิหาสั่งมาเขามาปลูก ได้สั่งจากเพจมาจากต้นเนาะมาปลูกใหม่ ผู้เจ้าของสวนเพิ่นมาเบิ่งเนาะเห็นบ่ ตายซื่อๆนี่ผมก็เงึดคักเงึดเนี่ย จังได๋จังได้เป็นจังซั่น ยังปลูกบ่หลายเนาะ ปลูกหลายเฮ็ดจังได นี่นะครับผมก็อยู่กลางสวนนี่แหละ ชีวิตเนาะ สิได้หาเอาพืชมาปลูกเสริมอยู่น้ำซุ่มหมู่นี่ นี่นะครับวิถีชีวิตเกษตรกร ชาวสวนครับมือใหม่หัดขับมือใหม่หัดทำหัดเฮ็ดหัดสร้าง หัดปลูกเนาะ มันจะเป็นคือเพิ่นบ่มันจะได้กินคือเพิ่นบ่เนาะ จะได้กินคือเพิ่นบ่มันสิ เป็นจังไดโอ้ มึงดูต้นหมักถั่วดิน ถั่วดิน เสียหญ้ามาเบิ่ง คนว่าเอาหญ้ากับบ่เสียอันบ่เบิ่งของต้นถั่วดินกัน ถั่วดินถั่วลิสงของผม โอ้สิได้เอายามาฉีดอีหลีแล้ว บ่ฉีดยาบ่ได้กินดอก เบิ่งแล้ว พิจารณาแล้วแต่จังสิตายลงคือตัวนี้ จ้าอีหยังก็ รากเน่ารากเน่าอีหยัง ป้องกันรากเน่าเชื้อรากินหากมัน เนาะ เชื้อรากินหากมัน ต้องหายามากิน หายากันเชื้อรานะครับเนาะ หายากันเชื้อรา โมสันสิบ่ได้กินเด้ ผมว่าเฮ็ดปลูกมาเลยแล้วปลูกงามๆเลยมาตายนี่ก็ บ่ไหวเด้แนวนี้เนาะ ปลูกมางามๆมาตายนี่ มึงดู เดี๋ยวไปที่เรียกว่าโอ้ยคักเนี่ยเด้อว่ะ ต้นนี้บักงามเลย หอนยามจะได้มา อ้ายะจังซั่น นี่ เอา ที่นี่ก็ฝากสักมีแหละครับผม สวัสดีครับ